ไปครับทุกคน ก็ ไปส่งแก๊สอีกแล้วนะครับ แล้วก็พาไปดูบรรยากาศหลัง นะฮะหมู่บ้านนะฮะในทุ่งนาว่าเป็นยังไงนะ ช่วงนี้ต้นข้าวไม่รู้ว่าโตเท่าไหร่แล้วนะฮะพาไปดู ข้ามมาแล้วก็ออกซ้ายนี่นะฮะ วัดศรีมงคล ปีที่แล้วปี67เนี่ยนะฮะน้ำท่วมนะฮะช่วงตุลานะทุกคนนี่มาถึงเสาไฟนี้เลยนะฮะ นะปีนี้ยังไม่ถึงตุลานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะน้ำจะขึ้นเยอะไหมนะครับนะ ตอนน้ำท่วมปีที่แล้วโอ้โหตรงนี้เนี่ยมาไม่ได้เลยนะฮะรถใหญ่มาไม่ได้รถเล็กมาไม่ได้ต้องเรืออย่างเดียว ต้นข้าวฝั่งนี้ปีที่แล้วตายนะฮะเพราะว่า น้ำท่วมนานนะครับ น้ำคลองนะ น้ำคลองมันหนุนขึ้นมามันก็เลยเข้ามานะครับ เข้ามานี้เราออกขวานะทุกคน มาส่งแก๊สก็ค่าบริการ10 บาทนะฮะ10 บาทใกล้ๆก็10 บาท เฉพาะค่าส่งนะ ขวามือนะครับ เขียวๆนี่คือไม่ใช่สนามบอลนะทุกคน ต้นข้าวนะฮะต้นข้าวข้าวนาปี ข้าวนาปีเนี่ยก็จะทำ พร้อมกับ ฤดูฝนนี่แหละนะครับ ถ้าข้าวนาปรังแล้วก็ช่วงหน้าแล้งอะนะทำด้วยกัน ไปเอาน้ำจากคลองมานะครับ สูบน้ำมา เขาเรียกว่าข้าวนาปรัง มาตรงนี้ก็มีสวนปาล์มนะตรงนี้ ขวามือ บ้านลูกค้าอยู่ซ้ายมือครับ โอ้โห โอเคถึงแล้วนะครับ เปลี่ยนเสร็จนะ ก็พาไปนะ ดูทุ่งนานะครับทุกคน วิถีชีวิตนะฮะบรรยากาศต่างจังหวัด นะครับก็แบบนี้ทุกคนนะฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยมีบ้านเรือนนะครับเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ย อาจจะเป็นฝั่งทำมาหากินฝั่งนา ต่างๆนะครับฝั่งที่ทำกิน นะครับ แต่ฝั่งบ้านที่ผมข้ามถนนมาเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยแต่ก่อนเป็นทุ่งนาเหมือนกัน เมื่อกาลเวลามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ คนเยอะขึ้นนะครับคนก็สร้างบ้านนะถมที่นาเป็นที่สร้างบ้านขึ้นอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกขวานี่นะทุกคน นะครับผมต้องไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนแก๊สแต่ว่าอยากพาทุกท่านดูบรรยากาศนะครับนะ ไปรับสายหน่อยไม่เป็นไรครับ ปีที่แล้วน้ำก็ท่วมขึ้นมาเลยนะนี่ฝั่งนี้นะ มี อีหนองหนึ่งนะฝั่งนี้ก็อีหนองหนึ่งนะครับน้ำท่วมขึ้นมาถนนเส้นนี้เนี่ยเขาถมดินขึ้นมาอีกนะน่าจะประมาณเมตรหนึ่งอ่ะผมว่านะ ประมาณนี้ครับโอ้ มา ถนนที่เนี่ยนะฮะก็ถ้าไม่เป็นถนนคอนกรีตก็จะเป็นถนนแบบดินแดงแบบนี้นะลูกรังแดงนะครับ นี่สระน้ำทุกคน นะฮะสระน้ำ ทุ่งนาสวนปาล์ม นะครับ ฝนตกปล่อยๆวันนี้นะฮะทำให้ถนนชุ่มๆอย่างนี้นะครับ สระน้ำนี่ยาวนะครับเวลาเขาฝึกพายเรือเนี่ยจะไปแข่งเรือยาวเนี่ยก็จะมาฝึกตรงนี้แหละนะครับพายจากตรงนู้นเข้ามานะครับ อันยังยาย โลกยากว่ะ ยายก็ถอดอะไรถอนหญ้าต้นในกะเพรา โอ้ยฟรีล้อหลังสะบัดนะทุกคนเป็นดินโคลน <laughs> ตรงเมื่อกี้เนี่ย เข้ามานะฮะเห็นไหมเหมือนทางจะไปนาไปไร่เนาะแต่ว่ามีชาวบ้านอยู่นะฮะ ผมว่าถ้ามีที่อย่างนี้ผมก็อยากอยู่อย่างนี้นะอยู่แบบเงียบๆนะครับ นี่ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งชาวบ้านเขาจะปลูกผักเต็มเลยนะทุกคนแถวนี้นะครับแล้วก็ดูดน้ำมาจากสระจากคลองเนี่ย ดูดเข้ามาฉีด ใส่สวนผักนะครับแต่ช่วงนี้หน้าฝนเขาไม่ค่อยปลูกกันยกเว้นผักบุ้งเนี่ยโอเคเขาปลูกอยู่เพราะว่าที่ร้านก็ขายพวกเม็ดผักบุ้งเม็ดผักอะไรพวกนี้ไง นะครับ ดูกันไปยาวๆทุกคนบรรยากาศ เร่งเครื่องซะหน่อย วัยรุ่นวัยรุ่น นี่เห็นเขียวๆนี่นะ ต้นข้าวทั้งนั้นนะฮะทุกคนนะครับ ถ้าช่วงที่ข้าวพร้อมเกี่ยวนี่จะเห็นเหลืองอร่ามนะฮะ ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม นะฮะ ไปต่อ โอ้โห นะฮะ โคลนอย่างนี้เราก็ลุยฮะ ซาเล้ง ลุยไปเลยฮะ บ้านข้างหน้าซ้ายมือนะ มีหมาด้วยนะ ไม่รู้มันไล่หรือเปล่าวะวันนี้ ปกติเขาล่ามไว้อยู่นะ แต่บางวันก็ไม่ล่ามแล้วนะฮะ ต้องลุ้นดูนะฮะ มาก็เกียร์มาเลยฮะ เขาไม่ได้ล่ามแต่เจ้าของอยู่นั่น <laughs> นะฮะ โอเค เราก็มาถึงถนนคอนกรีตนะฮะ ไม่ใช่คอนกรีตนะ ถนนคอนกรีตนะทุกคน ซิ่งได้ฮะ เนี่ยบ้านเรือนนะฮะ ตามต่างจังหวัดที่ผม พื้นที่ที่ผมอยู่ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีนะผมว่า นะฮะ ถ้าไม่มีหนี้สินแล้วเรามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะ หาได้เท่าไหร่กินเท่านั้น มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะทุกคน นี่มีวัวนะ มีวัวมีควายนะ อยู่ด้วยกันนะ อันนี้โค้งหักศอกนะ เราก็จะออกไปถนนใหญ่นะครับทุกคน ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปรับลูกที่โรงเรียนนะฮะ ดังนั้นคลิปนี้นะครับก็จะรีวิวนะฮะ ให้ทุกท่านได้ดูประมาณนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะฮะ สวัสดีนะครับ